สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับใครกดติดตามขอให้ เฮงเฮงรวยรวยครับวันนี้พบกับวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมครับปีสองห้าหกสามกับเหรียญ เศรษฐีบารมีเก้าเก้าโอ้ยด้านล่างมีรูคำว่ารวยเงินรวยทองด้วยนะครับรูปแบบเหรียญก็เป็น รูปแบบเหรียญพิมพ์รูปไข่พิมพ์ครึ่งองค์ด้านหน้าก็จะมีเสือคาบ โอ้โหเสือคาบดาบเสือคาบมีดแล้วกันอ้าวเสือคาบมีดครับ นี่ครับ ความคมชัดของเหรียญก็ ถือว่าโอเคนะครับด้านหลังก็จะเป็นไก่เลยโอ้โหเหมือนหน้ากล่องเลยครับเนี่ย ไก่คำว่ารวยเงินรวยทองนะครับชื่อรุ่นด้วยแล้วก็มีต่อโค้ดด้านบน ด้านล่างเป็นเลขไทยนะครับ โอ้โหนี่ครับ รุ่นนี้จำนวนการจัดสร้างใครรู้นี่คอมเมนต์ใต้ล่างเลยนะผมพยายามหาแต่หาไม่เจอนะครับทั้งที่มีซีนเดิมด้วยหนึ่งองค์นะ ซีนเดิมก็เขียนว่าเป็นทีมงานซับพยัคฆ์รู้สึกว่า รุ่นซับพยัคฆ์ก็คล้ายๆเหรียญแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราแกะรุ่นก่อนรุ่นนี้อ่ะขอไปจะเป็นเนื้ออะไรเป็นเนื้อเดียวกันก็อาจจะเป็นรายการ จองก็ได้โอ้โหคนละเนื้อครับนี่เป็นเนื้อทองแดงครับ เป็นเนื้อทองแดงลงยาจีวรครับโอ้โหแต่ลงยาคุยพื้น สวยดีนะ นี่ครับโอ้โห รายการที่สิบเก้าต่อโค้ดตัวนะด้านล่างอ๋อต่อโค้ดละ โค้ดด้วยนี่ครับเลขข้างบนครับสามเจ็ดเจ็ด ผมว่าน่าจะสร้างประมาณหนึ่งร้อยลังน่าจะได้นะครับเนี่ยถ้าดูรายการเลขเนื้อทองแดงนะนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยครับ ของวัดบุญญากาโมแต่รุ่นนี้ผมว่าลงยาได้ดี นะครับความคมชัดของด้านหน้าก็ ใช้ได้นะครับนี่ใช้ได้ ไก่ก็ ดีในระดับหนึ่งนะครับแต่จะมีงานที่สวยกว่านี้ก็อย่างที่ท่านเห็นเนาะ ครับถือว่าใครชอบเหรียญนี้ก็ สามารถเช่าหาบูชาได้เหรียญนี้คงไม่ใช่เนื้อเงินนะรายการที่หก <laughs> ใครรู้บอกที ช่วงหลังลงเยอะแล้วงงตัวเองครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านนะครับและครอบครัวนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับใครสนใจบูชาวัตถุมงคลท่านไหนก็ติดต่อที่ เฟซเอ็มสายบุญได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ